สวัสดีค่ะ ครัวครูนานะคะ วันนี้ครูนามีเมนูทานเล่นมานำเสนอค่ะ คือมันฝรั่งทอดกรอบค่ะ ปกติเด็กๆที่บ้านนะคะ ก็คือลูกๆของครูนาเนี่ยก็ชอบไปซื้อมันฝรั่งจากร้านสะดวกซื้อมาทานที่บ้านนะคะ แต่วันนี้ โอกาสดีค่ะ ก็เลยอยากจะทำให้เด็กๆทานเองค่ะ เรามาดูวัตถุดิบที่ใช้กันนะคะ มันฝรั่งค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะสำหรับล้าง มันฝรั่งค่ะ อัตราส่วนที่ใช้มีดังต่อไปนี้นะคะ สำหรับวิธีทำนะคะ เราก็จะเริ่มจากการเอาเปลือกของมันฝรั่งออกนะคะ โดยการใช้มีดปอกผลไม้นะคะ ตอนนี้เราก็ปอกเปลือกมันฝรั่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ โดยใช้มีดปอกผลไม้ของเรานะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นบางประมาณนี้นะคะ จากนั้นเรานำไปล้างน้ำเปล่าค่ะ เพื่อที่จะให้แป้งในมันฝรั่งเนี่ยออกนะคะ เมื่อล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาล้างน้ำเกลือนะคะ เพื่อที่จะให้มันฝรั่งของเราเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอามันฝรั่งของเรานะคะ ไปวางบนกระดาษทิชชู่ค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยวางบนแล้วก็ซับน้ำอีกทีนึงค่ะ จนกว่าจะแห้งค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดกันเลยนะคะ เราใช้น้ำมันพืชประมาณ 3 ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เปิดแก๊สนะคะ ตั้งให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ แต่เวลาเราทอดนะคะ เราจะใช้ไฟแค่ปานกลางนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราร้อนจัดแล้วนะคะ ก็จะใส่มันฝรั่งไปเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทอดจนกว่ามันฝรั่งของเรา จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับมันฝรั่งทอดกรอบนะคะ พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟให้เด็กๆกินกันแล้วนะคะ